สวัสดีครับผม NuayNeuah นะครับกับเกมDead Ahead Zombie Warfare นะผมนะแต่ว่านี่เป็นเกม Dead Ahead Zombie Warfare ของ Joypad นะผมนะไม่ใช่ของค่าย Mobilate นะผมนะไม่ใช่ของค่าย Mobilate ที่ผมเล่นอยู่นะปัจจุบันนะผมนะเป็นอีกของ ค่ายหนึ่งเอ๊ะหรือว่ามันเป็นค่ายเดียวกันหรือเปล่าแต่ว่าอันนี้มันเป็นของJoypad นะผมนะที่หลายคนโหลดมาแล้วบอกว่ามันไม่มีอีเวนต์นะ ผมก็เลยลองโหลดมาเล่นดูครับผม บอกเลยว่าอีเวนต์นี้เอ้ยไม่ใช่เกมนี้ผมนะเกมตัวเกมนี้ผมรู้สึกว่ามันน่าสนใจอยู่นะผมนะเพราะว่ามันมีของแจกด้วย นะผม มันไม่ได้มีของแจกแค่ตัวละครหรือด่านหรืออะไรพวกนี้ไอ้ตามที่เราเก็บดาวเล่นน่ะเนี่ยไอ้แบบเนี้ยคือมันมีมากกว่านั้นอีกนะผมนะ มันมีแจกเงินด้วยเนี่ยไอ้แจกแบงค์เนี่ยดูโฆษณาแล้วก็ได้มา20ใบอย่างเงี้ย หรือไม่ก็นี่ผมนะเติมแล้วได้คูณ2เนี่ยในนั้นมันไม่มีนะเว้ยใน Dead Ahead ปกติที่ผมเล่นมันไม่มี แต่ว่า มันยังไม่มีขายของนะผมนะไม่มีขายของแล้วก็เอาของมาคราฟอ่ะผมไม่รู้ว่านี้จะมีหรือเปล่าเพราะว่า มันเขาเรียกว่าไงอ่ะมันอาจจะปลดล็อกมาให้ตามเลเวลก็ได้นะเพราะว่าตอนแรกเนี่ยมันก็ไม่มีไอ้อันเนี้ย เนี่ยไอ้อันเนี้ยมันไม่มีนะผมนะแต่พอผมเล่นไปเรื่อยเนี่ยมันก็มาจู่ๆก็โผล่มาเฉยเลยผมก็ไม่รู้เหมือนกันมาจากไหนนะ แล้วก็อีเวนต์ก็ยังไม่มีนะผมนะแล้วก็พูดถึงลีกก็ไม่มีเหมือนกัน อาจจะต้องเล่นเก็บเลเวลไปเรื่อยๆเพราะว่าผมจำไม่ได้แล้วว่าใน Dead Ahead เวอร์ชันหลักที่ผมเล่นเนี่ยมันมีไหมเหมือนกันนะ แล้วก็ตัวละครก็มีถึงแค่ไอ Light Soldier แค่นั้นนะผมนะเอ๊ะใช่ป่ะเออใช่ใช่ Light Soldier นะผม ส่วนตัวที่เหลือยังไม่มีแต่ว่าตัวละครพวกที่มันมาแบบเป็นอีเวนต์อันนี้ผมไม่รู้ว่ามีไหมแต่ว่าตัวละครที่มันมาแบบขายประจำอาทิตย์หรือประจำสัปดาห์อย่างเงี้ยมันยังมีอยู่นะผมนะ แต่ว่าบางตัวมันจะมาแบบใช้ไอ้แบงค์เขียวซื้อหรือไม่ก็เติมสดซื้อนะผมนะ ซึ่งก็นะดูโฆษณาเอาเงินได้ด้วย แล้วก็ความแตกต่างของเวอร์ชันนี้คือเรื่องของโฆษณานะผมนะก็คือเวลาเล่นเนี่ยมันจะมีโฆษณาขึ้นต่อให้เราแบบว่าไม่กดดูโฆษณาหรืออะไรก็แล้วแต่มันก็จะได้ เอ้ยไม่ดิโฆษณาก็จะขึ้นอยู่ดีนะผมนะ เล่นจบประมาณ2ด่านมันน่าจะขึ้นครั้งหนึ่งนะ อันนี้ก็จัดว่ามันนะค่อนข้างน่ารำคาญนิดนึง สำหรับคนที่แบบว่าไม่ค่อยชอบโฆษณาตอนเล่นเกมนะผม แต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะผมนะ ถือว่าเกมนี้ถือเป็นข้อยกเว้นแล้วกัน โอเคในด่านก็มันก็ไม่มีอะไรผมมันก็เป็นเกม Dead Ahead ทั่วไปเลยนะ เดี๋ยวเล่นให้ดู เนี่ยผม มันก็คือเกม Dead Ahead ทั่วไปเลยนะผมแต่ว่ามันเขาเรียกว่าไงมันเป็นของ Joypad อะนะ รอก่อนเหมือนได้กลับมาเล่น ใหม่อีกครั้งแล้วก็มัน sync กับID เก่าไม่ได้นะผมนะถ้าคุณเล่นไปไกลถึง stage สุดท้ายแล้วเนี่ยคุณมาเล่นของอันนี้คุณก็ต้องมาเล่นใหม่หมดเลยนะผมนะ มันไม่สามารถที่จะแบบว่าลิงก์กันได้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเพราะว่าโหตัวละครเทพๆผมเนี่ยอยู่นู่นเต็มเลย อันนี้ผมต้องมาเล่นใหม่หมด แต่ว่าไอ้ rank ซอมบี้ก็ยังมีเหมือนเดิมนะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม ใช้ของมาเลยกันผมไม่แคร์แล้ว เพราะผมคงไม่เล่นเวอร์ชันนี้ผมไปเล่นในเวอร์ชันนั้นปกติที่ผมเคยเล่นดีกว่า มันดีกว่าเยอะเลย ได้กลับมาสัมผัสความยากอีกครั้ง ความ warfare ที่ไม่ค่อยจะแฟร์เท่าไหร่ ยิงเข้าไปเอ้ยซอมบี้เยอะว่ะ ไม่เล่นนานกลับมาเล่นด่านเก่าๆความรู้สึกแบบไอ้พวกอะไรนะความรู้สึกของคนที่เพิ่งหัดมาเล่นใหม่ๆครั้งแรกก็จะเป็นประมาณนี้ผมมันยากมาก ไปโถมเข้าไป ก็ไม่ยากเท่าไหร่ ระบบทีมก็ยังมีนะแต่ว่ามันไม่เยอะเท่าของไอ้นั่นน่ะ ของที่โหลดในโมบิเลตนะ อ้าวตายลูกซองตายแล้ว เก็บน้ำมา อ๋อผ่านแล้ว นี่ครับผมเหมือนกันแทบจะทุกอย่างเลยนะ ไอ้ดูโฆษณาเอาเงินนี่ผมก็ไม่ดูนะผม ไม่ได้สนใจแล้วคือเล่นจบในด่านนึงเนี่ยบางครั้งมันจะมีโฆษณาเด้งขึ้นนะผมนะ แต่ผมก็ชอบไอ้ของอันนี้อยู่นะเพราะว่ามันผมรู้สึกว่ามันหานั้นง่ายดีเงินนะ มันแจกเยอะดี นี่ไงนะผมนะนี่ปลดล็อกเซลล์แล้วเรียบร้อยไหนดูซิ นี่ผมนะมีปลดล็อก skin นี้มาแล้วนะผมนะนี่แล้วก็มาแล้วผมเซลล์เนี่ยคือผมบอกเลยว่าคนที่เล่นตัวเกมนี้เนี่ยใจเย็นๆนะผมนะอย่าเพิ่งไปด่าเกมว่าเฮ้ยพี่มันไม่มีอย่างนู้นอย่างนี้อย่าเพิ่งนะผมนะเล่นไปก่อนครับไออีเวนต์เนี่ยถ้าคุณเล่นไปเรื่อยมันก็อาจจะปลดล็อกก็ได้นะผมนะแต่ถามว่า ถ้าผมเล่นเวอร์ชันนี้เพื่อที่จะกลับมาเริ่มเล่นใหม่หมดผมก็คงไม่เล่นนะผมนะ ไปเล่นในเวอร์ชันที่ผมเล่นอยู่ปัจจุบันแหละดีแล้วผมขี้เกียจกลับมานั่งแบบปั๊มตัวละครใหม่แล้วนะผมแต่ถ้าใครอยากจะลองเล่นเวอร์ชันนี้ดูก็ได้นะผมนะผมรู้สึกว่ามันก็ดีนะเพราะมันแจกของเยอะดีแต่ว่ามันอาจจะเล่นลำบากหน่อยสำหรับคนที่เพิ่งกลับมาเล่นใหม่นะผมนะ นี่มีตัวละครนี่นะผมนะ สามารถซื้อได้แล้ว อันนี้ผมก็ไม่ซื้อแล้วกันนะเพราะมันจะแจกอยู่แล้วนี่จะซื้อทำไม เนี่ยพวกนี้ก็จะแจกอยู่แล้ว แล้วก็กระเป๋าพยาบาลนะผมมีคือมีเหมือนเดิมแทบจะทุกอย่างเลยนะ เนี่ยผมนะเลเวล rank ก็ตันที่13เหมือนเดิม อันนี้ก็ นี่ผมนะปลดล็อกด่านใหม่ นี่แล้วก็มี cutscene เหมือนกันเป๊ะนะผม อ๋อฉันเห็นถนนเส้นทางหลักอยู่ทางข้างหน้าแล้ว แล้วก็ ฉันไม่คิดว่ามันจะหมายถึงอะไรนะ อะไรสักอย่างที่รัก ขอให้สมหวังแล้วกันนะ หวังว่าจะไม่ตายนะวันเนี้ย มันจะเป็น safe zone อะไรสักอย่างนี่ผมอ่านไม่ทัน ใช่แต่ว่านะมันก็ห่างมาตั้ง250ไมล์เลยนะจากเนี่ย เห็นไหมฉันบอกแล้วว่าอย่าเพิ่งหมดหวัง ถ้างั้นพวกเราก็น่าจะไปได้ไกลกว่านี้ อันนี้ผมไม่รู้นะว่าบทพูดตัวละครในนี้มันเป็นของใครของใคร ด่าน2ก็เหมือนเดิมครับมันก็เหมือนในนั้นแหละ ใน19นาทีผมจะได้เปเปอร์ฟรี มีอะไรอีกไหมก็ไม่มีแล้วเนาะ มันก็มีประมาณนี้ผมนะส่วนไออีเวนต์เนี่ยใจเย็นๆครับเดี๋ยวมันก็มาครับโหมดลีกก็ด้วยเล่นไปเรื่อยๆผมแต่ถามว่าผมจะเล่นไหมก็ ให้กลับถ้าใครอยากเห็นผมกลับมาเริ่มเล่นใหม่หมดเลยก็เม้นไว้นะผมนะ คอมเมนต์ไว้ เดี๋ยวผมจะกลับมาเล่นให้ดูถ้าใครอยากจะเห็นผมเล่นใหม่หมดเลยนะ หรือไม่ก็ให้ผมกลับไปเล่นแบบเดิมอะไรดีแล้ว เพราะว่าแค่นี้ผมก็ยังเล่นยากเลยแต่ก็ไม่แน่นะผมอาจจะเล่นในโหมดเนี้ยชนะไอ้ด่าน stage ที่8ก็ได้นะเพราะว่ามันแจกของเยอะดีแต่เสียอย่างเดียวคือมันไม่แจกเงิน แต่มันเอาแบงค์นี้ไปแลกเงินได้นี่หว่า โอเคนะผมนะก็สำหรับเกม Dead Head Zombie Warfare ของ Joypad ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะผมนะ ใครที่มีข้อสงสัยเรื่องเมนว่าเอ้ยพี่ครับทำไมผมโหลดอันนี้มาแล้วมันไม่มีอีเวนต์ไม่มีอันนู้นไม่มีอันนี้คือใจเย็นๆครับคือมันเป็นของคนละค่ายกันมันจะบอกคนละค่ายได้ไหมอาจจะได้เนาะ แต่ว่าคือให้เล่นไปก่อนนะผมนะมันก็เหมือนกับ Dead Head ธรรมดาทั่วไปแหละเผลอๆเวอร์ชันนี้อาจจะดีกว่าด้วยนะผมนะถ้าเล่นไปเรื่อยๆเนี่ย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะผมนะไปแล้วบ๊ายบาย